ความมืดบอดไม่เห็นบุญเห็นบาปนรกสวรรค์มีมาตั้งกับตั้งกันบาปบุญนรกสวรรค์เนี่ยนานเท่าไหร่ใจมันก็ไม่ยอมรับความจริงอันนี้มันจะยอมรับตั้งแต่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีนี่แหละเรื่องของกิเลส มันลบล้างอยู่เนี่ยขณะไปตกนี้นรกก็คือพวกที่ไม่เชื่อบาปบุญนรกสวรรค์ว่ามีนั่นแหละไปตกผู้ที่เชื่อไม่ไปว่าบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีย่อมกลัวในสิ่งที่ควรกลัวตามธรรมพระเจ้าที่สอนไว้แล้วอย่างแท้จริงไม่เป็นอื่นนะปฏิบัติตามนั้น แล้วเวลาปฏิบัติตามแล้วพวกนี้ไม่ไปตกนรกนะพวกกลัวบาปกลัวกรรม คนกลัวบาป ก็ เชื่อว่าบาปแล้วก็ต้องกลัวเชื่อว่าบุญแล้วต้องขยับตัวเข้าใส่บำเพ็ญเพื่อการกุศลยกตนขึ้นให้พ้นจากทุกข์เป็นลำดับลำดาไป <coughs> นี่คนไม่เชื่อกิเลสเป็นอย่างนี้คนเชื่อกิเลสบาปไม่มีบุญไม่มีอยู่นั้นหมดนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภัยต่อสัตว์โลกไม่มีแต่หลอกสัตว์โลกใส่สัตว์โลกเข้าไปเวลาตกนรกก็สัตว์โลกที่ เชื่อกิเลสว่าไม่มีนั่นแหละไปตกนรกหลุมไม่มีนั่นแหละอย่าว่าไง มันเก่งไหมกิเลส <coughs> ธรรมพระพุทธเจ้าเลิศเลอขนาดไหนไม่มีอะไรใครเห็นกิเลสได้นอกจากธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเห็นหมดกระจ่างแจ้งหมดท่านจึงมาชี้แจงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะท่านเห็นจริงๆ ท่านไม่ได้มาพูดหลอกๆลวงๆรู้ไปเรียนไปก็มันก็มีรู้ๆคำๆก็มันก็ไม่แน่นะ เหมือนเราเรียนรอยโค เรียนรอยช้างเราไม่เห็นเคยเห็นช้างเลยตั้งแต่เกิดมาเราไปเชื่อช้างว่าเป็นยังไงมีลักษณะยังไงถึงเชื่อว่ามีก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงมีก็สงสัยอยู่นั่นแหละ สุดท้ายก็มันจะไม่มีพอไปเจอช้างจริงๆแล้วเป็นยังไงเจอโคเขาจริงๆเป็นยังไงคอ ตามรอยมันเข้าไป ไปเจอตัวมันแล้วหายสงสัยหายสงสัยเหมือนพวกเราทั้งหลายที่มาวัดสุทธวาสเนี่ยวัดสุทธวาสเป็นรูปลักษณะยังไงต่างคนต่างวาดภาพวัดสุทธวาส เพราะยังไม่เคยเห็น วัดสุทธวาสนี่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เวลาเข้ามาถึงวัดสุทธวาสแล้วการวาดภาพหลอกลวงตัวเองหาล้มเหลวไปหมดเลยเห็นแต่ความจริงเต็มวัดเต็มวาไม่ถามกันแหละเข้ามาเนี่ยนี่ผู้เห็นบาปเห็นบุญนรกสวรรค์นิพพานท่านก็เห็นอย่างนี้ท่านจะสงสัยอะไรในเวลายังไม่เห็นก็คาดอย่างที่เราว่านี่แหละ บาปเห็นจะเป็นอย่างนั้นบุญนี้เป็นนี่นรกเห็นจะเป็นอย่างนั้นสวรรค์เห็นจะเป็นอย่างนี้นิพพานนี่จะเป็นนี้พอเขาเจออย่างจังๆเต็มหัวใจแล้วสงสัยที่ไหนพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมปึงขึ้นมาท่านไปถามบาปถามบุญนรกสวรรค์กับผู้ใดท่านไม่ได้ถามใครเพราะจ้าที่หัวใจ นี่เหมือนเรามาดูวัดสุทธาวาสจ้าที่สายตาของเราแล้วเราสงสัยที่ไหนนั่นก็แบบเดียวกันไม่ได้ผิดกัน ของจริงเป็นอย่างนั้น <coughs> นี่อะไรปฏิบัติมาให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบให้ตื่นเนื้อตื่นตัวนะบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญนรกเป็นนรกสวรรค์เป็นสวรรค์ พรหมโลกนิพพานเป็นพระโลกนิพพานสัตว์โลกทั้งหลายที่เสวยกรรมต่างๆกันเต็มทั่วโลกธาตุนี้เป็นสัตว์โลกหลายมีมาตั้งกับตั้งกันนะไม่ใช่มีมา ในบัดนี้ <coughs> แล้วยังจะมีอีกตั้งกับตั้งกันแล้วกิเลสตัวไหน มันจะมาลบล้างสิ่งเหล่านี้ได้ มันยังมาหลอกโลกได้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีเห็นไหมมันเก่งไหมแล้วพวกเราก็พวกโง่ตาบอดมันว่ายังไงก็เชื่อมัน ไปหมดนั่นแหละแล้วบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีมันก็มีแต่ นรกทั้งเป็นที่เผาอยู่ในหัวใจพอหัวใจลมหายใจขาดสะบั้นลงไปก็จมปึงลงไปเลยนั่นนรกไม่มีที่นี่ก็ไปตกนรกหลุมไม่มีนะนรกหลุมไม่มียิ่งแผดเผายิ่งกว่าที่ผู้ที่เข้าใจว่านรกมีนะถ้าผู้เข้าใจว่านรกมีถึงตกก็เบาบางหรืออย่างหนึ่งไม่ตกคนกลัวนรกนะย่อมไม่ทำบาปแต่คนไม่กลัวนรกในผู้กล้าหาญใจที่สุดเพราะเห็นว่านรกไม่มีนะทำเต็มเหนียวเลยเวลาได้รับผลแล้วก็รับลงนรกที่ว่าไม่มีนั่นแหละทีนี้พอไปเจอเขาแล้วเป็นยังไงนรกมีไหมสายซะแล้วหมดหวังนั่นเราจะสร้างความหมดหวังให้เรานั้นเราเป็นมนุษย์ทั้งคนให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวเอง <coughs> การปฏิบัติธรรมให้มีในใจบ้างนะพุทโธธัมโมสังโฆยาละในวันหนึ่งคืนหนึ่งนะ อยู่ไปไหนยิ่งให้พุทโธติดหัวใจเราไปนั่นชื่อว่าเราสร้างสาระคุณ ในหัวใจของเราอย่ามีแต่ความคิดความปรุงฟุ้งเฟ้อเหิมไปตามกิเลสตัณหาที่มันลากลงนรกทั้งเป็นทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลานั้นนักหนาเกินนะอย่าคิดเกินไปนะให้ย้อนมาหาธรรมซึ่งเป็นของธรรมสำคัญที่จะฉุดลากเรา จากนรกบ้างนะ คนมีธรรมในใจนี่จะมีที่พึ่งนะไม่มีธรรมในใจสมบัติเงินทองเขาของกองเท่าภูเขาไม่มีความหมายเศรษฐีตกนรกได้ไม่สงสัยคนทุกข์คนจนตกนรกได้ไม่สงสัยถ้าทำความชั่วช้าลามกแล้ว